สรุปรายชื่อแข้งย้ายเข้าออกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบีจีปทุมยูไนเต็ดตลาดรอบพิเศษ สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างขุมกำลังใหม่ในตลาดไทยลีกรอบพิเศษนี้ หลังจากปล่อยแข้งต่างชาติออกจากทีมยกเซตก่อนจะเสริมผู้เล่นต่างชาติเข้ามายกเซตเหมือนกันเป้าหมายเพื่อคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2020 พร้อมกับตัวไปลุย ACL ให้ได้เท่านั้น ซึ่งกิดี้คานยุคเบอร์ 26 และมาโก้เชโปวิชเบอร์ 44 คือทีเด็ดในแนวรุก สรุปรายชื่อ 16 แข้งเข้าออกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตลาดรอบพิเศษนี้ นักเตะที่ย้ายเข้าเรนาโตเคลิกสโมสรซิเบเรีย มาโก้เชโปวิชสโมสรเคเคอร์ริเซสเปอร์ กิดี้คานยุกสโมสรอาโปเอลไอฟา อักบาอิสมาตุลเยฟสโมสรเมตาลุกเบคาเบต นักเตะที่ย้ายออกจากทีม จองเจยองสโมสรสุวรรณ FC อันเดรสตูเยสสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ริคาโดบรูเอโนยังไม่มีต้นสังกัด เบนาโดคูเอสตาสโมสรปูเอลบรา แม็กปีเตอร์ครีเวสโมสรอ่างทอง FC พศวีเหมือนมาศสโมสรอ่างทอง FC พงชนะก้องกิริตสโมสรอ่างทอง FC ยืมตัว กฤษณะดาวกระจายสโมสรอ่างทอง FC ยืมตัว สราวุธมั่นจิตสโมสรอ่างทอง FC ยืมตัว จินวัฒน์วงชัยสโมสรระยอง FC ยืมตัว อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์สโมสรชัยนาทฮอนบิลกฤตภาสวิชัยดิตสโมสรศุลกากรยูไนเต็ดยืมตัว บีจีปทุมยูไนเต็ดหนึ่งทีมเจ้าบุญทุ่มของเมืองไทยในฤดูกาล 2020 ที่มีการเสริมทัพผู้เล่นระดับบิ๊กเนมเข้าสู่ทีมหลายราย เป้าหมายคว้าแชมป์ไทยลีกพร้อมกับตัวไป ACL ให้ได้เท่านั้น ล่าสุดเพิ่งจะเปิดตัวมิซึรุมารุโอกะแนวรุกญี่ปุ่นดีกรีอดีตแข้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังบุนเดสลีกาเยอรมัน เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในแนวรุกของทัพเดอะแรบบิทโดยสวมเสื้อหมายเลข 66 ให้กับทีม สรุปรายชื่อ 13 แข้งเข้าออก บีจีปทุมยูไนเต็ดตลาดรอบพิเศษไทยลีก 2020 นักเตะที่ย้ายเข้า สารัชอยู่เย็นสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด อันเดรสตูเยสสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดณัฐวุฒินามทิพย์สโมสรเชียงใหม่ FC ธรรมยุทธต้นคำสโมสรขอนแก่น FC สราวินแสงราสโมสรขอนแก่น FC เจนรบสำเภาดีสโมสรการท่าเรือ FC มิซึรุมารุโอกะสโมสรเซเรโซโอซาก้า ปิยะชนกดาริศกลับมาจากการยืมตัวการท่าเรือ FC นักเตะที่ย้ายออกจากทีมจักริดลาภตระกูลสโมสรสมุทรปราการซิตี้ บารอสทาเดลี่สโมสรสมุทรปราการซิตี้ ยูกิบัมบะสโมสรเชียงใหม่ FC สมยศพงษ์สุวรรณสโมสรราชประชา FC ชัยพฤกษ์จิราจินสโมสรราชประชา FC สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบีจีปทุมยูไนเต็ดมีคิวลงสนามพบกันระหว่างวันที่ 13 กันยายน เวลา 19 นาฬิกา ณ สนามลีโอสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U